เดี๋ยวพาไปอัปเดตน้อง Forza น้อง Forza นี่ มีแผลแล้วมีรอยถลอกแล้ว โอ้โหตกใจมากเลยอะตกเขาอะ น้องซ่านี่ฮะน้องซ่าอยู่นี่ งวดนี้หรือเปล่า1016เนี่ย พามาดู นี่ครับรอยเมื่อกี้ ลึกอยู่นะ น่าจะขัดไม่ได้นะน่าจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ กี่บาทเนาะเนี่ย2 จุดนะข้างหน้าด้วย นี่ครับอีกจุดหนึ่ง ตัวนี้เหมือนจะขัดออกได้นะ ยังไม่ลึกมาก ตัวนี้นิดนึง โอเคครับไม่เป็นไรมาก พอรับได้อยู่ ไฟยังโอเคอยู่ โอ้โหเมื่อกี้ตกใจมากครับลมมันแรงนะแล้วก็ รถเนี่ยมันไม่เลี้ยวตามนะ ตกร่องเลยเมื่อกี้ ดีที่ไม่เป็นไรอะ เป็นแค่ตรงนี้หนักสุด เฟรมน่าจะแตกอะ ต้องมีบาดแผลเวลามาภูทับเบิกเนี่ย เฮ้ยเซ็งเลย